สวัสดีทุกคน วันนี้มาอ่านฟิกที่ตัวเองแต่ง ไม่ใช่สิ ไม่ถือว่าอ่านฟิกหรอก มาแนะนำฟิกที่เราเป็นคนแต่งเองนะ ไอฟิกที่มันขึ้นเกณฑ์นะมึงแฟนสกายก็ฟิกเก่าเรานะ แต่เป็นรหัสอื่น ขออนุญาตเข้าไปเลยอย่าวิ่งออกมาดีกว่า
นี่กลุ่มอันนี้ยัง
เรื่อง กลุ่มคน
แต่งไม่เสร็จแต่ว่า อันนี้ตอนตอนที่สามสนุกมากต้องมาอ่าน เอ้ย
โอ้ย
ต้องพอลองอ่านใช่ไหม
ใช่ครับพี่บ่าว
ตอนที่สามสนุกมากทุกคนเราต้องไปดูตอนที่สาม นี่วันเกย์
เอ่อชื่อเรื่องคือกลุ่มคนบ้าทุกคนนะ
ทุกคนตื่นกันยังไงให้ให้อ่านกันเลยนะฮะ ไงพวกเกย์ไงพวกอีพี
อ่านกันยาวๆแต่ไม่รู้จะสนุกขนาดไหนนะครับ แต่แต่ผมแต่ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าตอนไหนนะที่มีคำนั้น
ฉันชอบชอบสกายนะ
ไม่ได้ยินเปล่าวะทุกคนทุกคนได้ยิน
ไม่รู้
ถ้ามีคำอะไรเขียนผิดก็ไม่ต้องกลัวนะ ปกติอยู่แล้ว
ฉันไปละไปกินข้าว
ครับ อย่ากดเร็วเออ
พวกเกย์ทำอะไรกัน
เราจะสปอยแค่ตอนที่สามก่อนนะถ้าถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆก็ต้องลองก็ต้องลองไปดูกันในเรื่องจริงชื่อเรื่องว่าคนบ้าซึ่ง
ทุกคนตื่นกันยัง
ต้องไปพิมพ์กันเจอใน
ตื่นแล้วคอยตื่นตั้งแต่หัว
Google นะทุกคน โอ้ย
อันนี้คือไอ้วงเล็บอันนี้คือการกระทำนะทุกคนแต่ใครที่แบบไม่เคยนี้
นิ้วครับนิ้วจีดไอ้ทุกคนถ้าใครอยากรู้นิยายของเพื่อนผมมีสองคนนะที่แต่งนิยายอีกสองคน
เรายังไม่ได้แต่ง
แต่
ยังไม่ได้เผยแพร่ด้วย
แต่บุคคลคนหนึ่งนะคะที่มีนามว่าพอใจที่อยู่ในเรื่องผมก็มีโอกาสจะแต่งแล้วนะเพราะมันเอกแล้ว
ไม่ตอนนั้นแต่งแล้วคือ Wi-Fi ไม่ดีแล้วคือไม่ได้บันทึก แล้วคือแต่งดีมากอะตอนนั้นแบบดีอะ
ได้รับมันแต่งเองนะแต่แค่ว่าบอกวิธีนี่นิดหน่อยนิดหน่อยโดยความที่มันรู้วิธีเพราะว่ามันดูจากการที่
ไม่เราหาวิธีเองนะ
ไม่ไม่บางครั้งอ่ะบางอันอ่ะ
ใช่บางอัน
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะไปหาวิธีเองมากกว่า
อือฮึ
ดีแล้วที่ไปหาวิธีเอง
ฮ่า
ทำไมอีกแล้วหรือไปวะ
นี่แนะนำให้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วมันนี้ถึงจะท่าแล้วมันดี
ฟิคนี้ก็ถือว่าไม่ได้นานนะ ก็คือไม่ได้แต่งยาวขนาดนั้น
เราจะให้ดูแค่ตอนนี้ตอนเดียว
เป็นตอนที่ spoil แล้วกันนะ ส่วนถ้าตอนอื่นอยากอ่าน ก็ไปอ่านกันเอาเองนะครับ ถ้าเงียบก็ไม่ต้องเพราะว่าอ่านไปด้วยตอนนี้ฉัน
โอเคได้เวลาดูอันนั้นครับ
อันนี้คือมันสนุกตอนที่มันดูอ่ะทุกคน
บ๊ายบาย
เจอกันค่ะ